โอเค มันกลายเป็นคลิปย่อยไปนะฮะ ของคลิปนี้ ที่แล้วนะฮะ เป็นคลิปสอง อันนี้มันกลาย อันนี้ยังเป็นคลิปสองอยู่นะฮะ ถือว่านับคลิปสองนะ หรืออาจจะเป็นคลิปสามไปเลยก็ได้นะ เนี่ย คือถ้า อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ แป๊บนึงนะทุกคน สกินหาย เดี๋ยวก่อนทุกคน สกินหายเฉย เอ้า what สกินกลับมา โอ้ my god my god god หาย ทำไมมันไม่ใส่สกินให้เนี่ยเมื่อกี้ โอเค ผมหลบอย่างนี้ฮะ ผมไม่สามารถแก้ตัวได้แล้วนะคราวเนี้ย เพราะว่าการแก้ตัวตอนนี้หมดแล้ว การไปเริ่มเล่นใหม่ มันมีแค่สามครั้ง ผมลืมไปแล้วมีบัฟอะไรบ้าง ตรงนี้เป็นจุดพลาดชั้นดีเลย ผมจำได้ โอเคนะฮะ ก็ต้อง โอ้ my god เกือบ ปึ๊บ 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 โอเคนะฮะ กระโดดไป อุ้ย อ้าว ไม่โดนเลย ผมชอบเพลงมันดีนะ โห ด่านนี้พลาดเข้าไปใหญ่เลยฮะ ผมว่าครั้งเนี้ยน่าจะติดอันดับโหล่แหละ ดูออก โอเค สกิลรอบสุดท้ายนะฮะ ไม่ โดดไม่ทัน โอ้ กากมาก มีที่ตรงไหนบ้างที่สามารถอันนี้ได้เนี่ย สามารถเก็บเพชรได้ ไม่ มันกากหมดเลย ต้องโยคะแล้วสินะ ไม่ เฮ้ย เอ้ย แม่มด เดี๋ยวก่อนนะ กิจกรรมลับเหรอ ไม่นะ อะไรอะ บอกตรงไหน คือแม่มด ความมืดหายไปแล้ว ต้องรีบตามไป ความกล้าหาญที่หยุด ที่หยดหยดหรือหยุดอะหยุดคุกน่าจะหยุดแหละ หยุดคุกกี้พุ่งพล่านแล้วรับบัฟพลังชีวิตลดช้าลงเพิ่มคะแนน ทั้งหมด โอ้ my god ขอบคุณมากเลย ขอบคุณเนอะ เลือดลดช้าลงก็ถือว่าดี แต่ว่าในของภาค Kingdom เนี่ย ผมรู้แล้วนะฮะว่าคุกกี้แม่มดแห่งความมืดก่อนหน้านี้เขาคือคุกกี้อะไร เขาคือคุกกี้เซนลิลลี่นะฮะ ไม่ใช่ดิเธอ <laughs> ไม่ใช่เขา กระโดดหมุนตัวขึ้นไป โอ้โหโอ้โอ้โอ้ลืมตรงนี้ มีภาพ โอ้โห บอกเลยเซตนี้น่าจะอึดอยู่พอสมควรนะคะ เพราะว่าสัตว์เลี้ยงก็อึด แล้วก็ได้บัฟอึดมาด้วยนะคะ บัฟอึด ปึ๊บเก็บ โอ้โห บอกเลยว่ายังไม่ตาย ตายยากจัง โอ้โอ้โอ้เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ขึ้นไม่ได้อ้าว ไปเลย โอ้โห อันนี้มันออกเลยนะฮะ โอเค พุ่งไป โอเค ใกล้ตายแล้ว เฮ้ย ไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าโยคะจะโหดเนี่ย เอ้ย ยังมีพุ่งอีกนี่หว่า ไปเลย อ่ะ ตาย เฮ้ ตายแล้วอะ <laughs> โอเค ไม่เป็นไร โยคะ ผู้รับแบก <laughs> คะแนนทั้งหมด ก็กากอยู่ดีนี่หว่า ไหนดูอันดับหนึ่งดิ โอ้ my god เป็นไปบ่ได้ เป็นไปบ่ได้ เขาได้อันนี้เหรอเนี่ย บ้าไปแล้วเนี่ย ได้รีเจนตั้งแต่ผลัดแรก แล้วดูผมดิ กากมากอะ กากเกือบทุกตัว โอ้ สำหรับวันนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย <laughs> หอย